แสงทอง ชื่อเล่นติ๋ม อายุ หกสิบหก ปี เอ่อ ชื่อทางธรรมพ้นทุกข์ค่ะ ก็ การศึกษาอริยปัญญาตรี เอ่อ ตอนนี้ได้ปีสามแล้วนะคะ แล้วก็ เรียนควบคู่กับหกเดือนค่ะ ก็อยู่สังกัด เอ่อ เป็นเตรียมจิตอาสา เตรียมจิตอาสาสวนป่านาบุญสามและเก้านะคะ ควบกัน ก็วันนี้ก็จะมา จะมา เอ่อ ส่งการบ้านเรื่อง เอ่อ ทุก ทุกหายฉับพลันก็ขอเล่าเรื่องเก่าแล้วกันนะคะ ครบปีแล้วค่ะ ครบปีที่ ที่เจ็บป่วยนะคะ ขอ ขอย้อนหลัง หรือว่าตอนนั้นก็ไม่ ไม่รู้ตัวหรอกเนาะว่า ว่าตัวเองเจ็บป่วยด้วยยังไง ก็พี่น้องก็มาเล่าให้ทีหลัง เออ ก็ที่ ที่ตอนนั้นก็ได้ธรรมะจากอาจารย์นะคะ ช่วง ช่วงที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ ก็ได้ธรรมะจากอาจารย์ว่า วันหน้าไม่รู้ แต่วันนี้สู้ไม่ถอย คำนี้จะแว่วอยู่ทุกวันทุกวันเลยนะคะ ก็เลยเป็นกำลังใจให้ ให้ตัวเองอ่ะ แต่ไม่ ไม่ทราบจริงๆนะคะ ว่า ว่าตัวเองนี่ได้เจ็บป่วยเจียนตายแล้ว แต่ใครๆก็บอกว่ามันไม่ มันคงจะไม่รอดแล้วอะไรเงี้ย ก็หลังจากนั้นก็ถึง ถึงจะรู้ รู้ว่าเป็นไง แต่ก็ใจไม่ ไม่ทุกข์ไม่อะไรนะคะ คือสบายสบาย เหมือนกับคนนอนหลับเฉยๆค่ะ ก็ ก็ไม่มีอะไร และ อ่ะ หลัง หลังจากนั้นที่ ที่ได้มารักษาตัวต่อที่โรง โรง โรงพยาบาลเชียงใหม่นะคะ ก็ได้เวลาหกวัน หกวันตอนนี้ก็ลุกขึ้นเดินได้ <laughs> อ่า ลุกขึ้นเดินได้ ด้วย ด้วยลูกชายดูแลนะคะ ดูแลอย่างดี ก็ อ่า ทำอะไรให้ทุกอย่าง ทั้ง ทั้งอาบน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรอะไร <laughs> แล้วก็ ก็มาต่อ ต่อที่บ้าน ต่อที่บ้านได้อีกเจ็ดวัน เจ็ดวันคราวนี้ก็ไปไหนมาไหนได้ ไป ไปได้ ก็ ก็ไปกับลูกนะคะ ส่วน ส่วนใหญ่จะไป ไปซื้อของที่สันติอโศกนะคะ ไป ไปซื้ออาหารมาอย่างเงี้ย พวกผักอะไร ก็ เอ่อ ก็มีความสุขมากนะคะ ที่ ที่ได้แบบว่า เอ่อ พบมิตรดี พบมิตรดี สหายดี แล้วก็ได้พบอาจารย์นี่ค่ะ ได้ ได้พบอาจารย์ที่ให้ความ ให้ความรู้ ให้ ให้ธรรมะ ที่จากที่ไม่เคยได้ยินได้รู้ ก็ ก็ได้รู้ ได้ ได้ ได้สัมผัสค่ะ จากไม่ จากทางโลกมันก็คนละอย่างนะ นี่ก็ ก็ แล้วก็ได้ เอ่อ ได้เรียนรู้ทุกอย่างที่ประสบ ประสบการณ์จากตัวเองอ่ะ เคย จากเคย เคยเจ็บป่วยหรือเคยเป็นอะไรอย่าง อย่างประเภทที่เดินไปหน่อยนึงก็หกล้ม หกล้ม ก็จะบอกว่า เอ๊ะ ตัวเองนี่จับกบมาเยอะเลยไง วัดพื้นเรื่อย จับกบเรื่อยอะไรอย่างงี้ <laughs> ล้มตลอด ขณะไปถือศีลชุดขาว ชุดขาวก็เลอะ ไม่รู้เป็นอะไรอยู่บ้านก็วัดพื้นอยู่เรื่อย เออ หลัง หลังจากนั้นได้มาทางนี้นะคะ ได้มาทางแพทย์วิถีธรรม ไอ้เรื่องพวกนี้ก็หายไปก็มีสติขึ้น เดินเหินอะไรก็ ก็มีสติขึ้นก็ดีขึ้นนะคะ เออ ตอนนี้ก็ ก็ยังยังยังเคารพอันอันนี้อยู่นะคะ ที่ธรรมะธรรมะที่อาจารย์ให้อ่ะวันนี้ไม่รู้เอ้ยวันหน้าไม่รู้แต่วันนี้สู้ไม่ถอย ก็จะยึดคำนี้ไว้ไว้เป็นธรรมะสอนใจตัวเองตลอดกาลค่ะ นี่คือทุกหายฉับพลันถึงจะตายก็ไม่กลัวนะคะสาธุค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ อนุโมทนากับป้าติ๋มค่ะ ค่ะ ถัด